นอนนาเฮ็ดหยัง
ฮ้อนนานนี่แหละ
ปิ้งเนื้อเขาบอกว่ากินจะดิบหลายเอ้ากินสุกสิว่าหยังอีกคันกินสุกหวานเอ้า
ฮ้อนหนาติดอะบ่มักเนี่ยมันยาก <laughs> เออแนวนั้นมันเอามาก็กินโลด
เอา เออปิ้งเนื้อครับโอ้ปิ้งเนื้อกินกับหยังดี
เห็นปะ ตำ
ตำบักถั่ว ปิ้งเนื้อตำบักถั่ว
คนมัน นั่งบ่ได้โดนซิลิโคนสิละลาย
ไป หาตำบักถั่วบัดนี้ ตำบักถั่วครับพี่น้องครับ
<laughs> มันก็ยากตัวละเนี่ยเนาะถ้า
ถั่วปี
บักถั่วลาย
ถั่วปี เพิ่มถั่วปีหรือถั่วลาย
ถั่วลาย
บ่ ใส่กับปิ้งเนื้อฮ้อนๆครับพี่น้องครับอย่าปิ้งสุกแห้งเด้อนี่เด้อเอาแบบมีเดียมแร
มันสิหยาบ
กำลังเหลืองอะ แม่น เว้าอยู่หั่นล่ะบ่
อืม
เอาพี่
แก้วสองตัว เนี่ย
บ่
อืม
เออเผ็ดๆจังแซ่บ
บอกแมวมันหนีไปหน้าเรือน
เอาไป ทำลูกแก้ววะ
เอาสองตัว
ปรุงด้วย มะเขือเทศ ปลาแดกเห็นปลาแดกแล้วอุ่นใจเลย พุกใหญ่ได้ เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม
มะนาว ปลาแดกของแท้ต้องมีหนอน
ตัวใหญ่ด้วย
อืม
สองส่วนพ่อยันไม่เค็ม
มันสิเค็มเด้รสใส่ น้ำปลาลง ขวดโคกแล้วครับ
เผ็ดแห้ง
เผ็ดแห้งนั้นจังแซ่บ โอ้ แดงจึงคือ ปิ้งเนื้อครับอ้าวกินสุกลองเบิ่ง
ชิมก่อน
สิเป็นจั่งใดกินดิบเขาก็ว่าให้กินสุกเบิ่งก่อนนะ เนื้องัวเด้อครับนี่ ซอยซอย กับตำบักถั่ว อู้พี่ตำบักถั่วพี่น้องเอ้ย ของเขามาไป เนาะ ขาดของเขานี่ของเขาแม่
ยำยากแรงเว้ย เราซุปน้ำหนัก
ปิ้งเนื้อตำบักถั่ว อู้แมงวัน อู้ตำบักถั่วปี
ยุบ ปลาหมึกหัว อืม
ว่าจะเรากินดิบ กินสุกเด้อนี่เด้อ
บ่มักคือกัน
<laughs> บ่มักคือเก่าวะ
หยำหยำ
สู้ดิบบ่ได้วะ
อืม
โอ้ สู้ดิบบ่ได้วะสิ โอ้ แซ่บๆครับพี่น้องครับพุ่นนะ ตำบักถั่วปี แล้วก็ปิ้งเนื้อเอ้ย
ยำท้องหวานก็จะได้เขากูด้วย
<laughs>